สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้สิ พาพี่น้องมา ปิ้งปลาครับพี่น้อง ปิ้งปลานะครับบรรยากาศตรงหน้ามันพอเป็นเล้าใหม่ก็แก๊กก็แก๊กอยู่บน นี่ครับผมบรรยากาศตรงไห่ตรงหน้า กับบรรยากาศ สระ นี่ครับ สลาริมหนองริมน้ำ นี่ครับมันนี้สิปิ้งปลาคอครับพี่น้อง นี่ครับผม ปลาคอหรือว่าปลาช่อนเท่านั้นแหละครับพี่น้องมันปิ้งแบบแพงสิเลย ปิ้งแบบแพ เบิ่งกันครับเตาเฮา ในที่แล้ว เตาสูตรบักคลาสสิกครับพี่น้อง ได้ที่นะครับจะย่างไปเรื่อยๆครับเนี่ย ไฟอ่อนๆ ความคลาสสิกของเตาผม เฮ็ดแบบ นี้ครับผม ย่างแบบคลาสสิกไปเลย <laughs> นี่ครับผม ปลาย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนี่ย ครับสมุน นอนถ่ากิน <laughs> นี่ครับนอนเฝ้า นอนเฝ้านอนเฝ้า นอนถ่าหลานอนถ่า นี่ครับพี่น้องเอาหัวมันลงเลยครับพี่น้อง ย่างหัวลงแล้ว
พี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อกินข้าวกับปิ้งปลา
ปิ้งปลาสมผักตำแจ่วอ้อมเขียด
เคยได้ยินอยู่บ่อ้อมเขียดอีโม่
อ้อมเขียดอีโม่
แซ่บเป็นแซ่บ
พอเอาบ่อน้ำเนี่ย
เอามาจังหน่อย
เนี่ยกินให้
แซ่บเป็นแซ่บ เพิ่นน่ะเปิดเพื่อเขา ขาวเป็นขาวเขาบ่ได้อันนั้นเกี่ยวมือ
นี่บิ๊กมีอย่าวนอย่าวน ตีเด้เออเพื่อนนี่แม่
ถอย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 
เอ้ยคนกินก่อนตัวละ ตัวยังกินตัวยังกินนั่งลง <laughs> นี่แม่นี่แม่ <laughs> โอ้ย
กูไก่คุยปลา
ปลาห่อน นี่บิ๊กอะไร
โอ้พุ่นน่ะปลาปิ้งปลา
ปิ้งปลาปิ้งปลา
มึง พากันไปเร็ว
ก็ปุ่นกับคล้ายปลา
ปลา
ปลาตลาด เข้าปลาหนองเด้อ ปลาธรรมศาสตร์เด้อเออนอนนั่นสั่นละ นอนไหมนอนไหม นอนลง
อืมใช่
เอาพ่อมากินข้าวแซ่บ
ใส่ เออนอนอยู่เป็นระเบียบเรียบร้อย
เออสั่นละยังกินแบบที่นี่ คนกินก่อนบ่อึดดอกก้าง
ย่างมาเลยบัดนี้เอ้า
ให้กินอยู่ดอกปลาคอนี่ ก้างหลายก้าง
หัวหลายปานนี่
ยังกินคนกินก่อน นี่ครับพี่น้องปลา
ปลาคอปลาดุกครับควักเอาเอื้อนเอาครับปลาคอปลาดุกครับ
สดๆย่างใหม่ๆ หลานชายบ่กินน้ำ นอนอยู่บน <laughs> อ้วน
มีเพื่อนบ้านหากินนะมื้อนี่ย่างนะมื้อนี่
นอนหาดีมากนอนสั่นละเออ จากความปันหมาเว้ย
มันเคลียร์นะมึงเคลียร์จนน้องไกล ตบนิ้วมือวะ
ปลาคอปลาดุกครับควักเอาเอื้อนเอาครับปลาคอปลาดุกครับ
ไม่ได้เท่าบอกที่ได้เขียดหมู ว่ามันเขาเบิดติบอีก
เฮ้ย ตั้งไม่เขียนหมด
ยำไปนะผมติดบอกไป เขาส่วนน้ำไอ
ปลาคอปลาดุกครับควักเอาเอื้อนเอาครับปลาคอปลาดุกครับ
ตื่นขึ้นมาอยู่พี่แกล้งอยู่พี่ไกลมึงนะ
เป็นไก่เอา
อืมอืม อืมกลับไปนอนอยู่เลย
เรื่องสองกับมานะ เออนั่งถามสุดละ
ไปเคลียร์กันเพิ่นเคลียร์กับขาโลดหมามึงเนาะ มันไปทั่วทิพย์เลยเขาไปได้มันมีภูมิแห้ง
อยู่สั้นญี่ปุ่นนะนอนคือเออ จันเขาเพราะเขาไว้เลย
โอ้เพิ่นอ่ะ
กำลังเสียบนะพ่อปิ้งอ่อน
คือ ฮอดพี่น้องผู้อยู่
ไทยบ้านนะพ่อ
ไกลบ้าน
พี่น้องเฮาอยู่ต่างประเทศก็หลายเด้ มาพี่น้องที่เขาปิ้งปลา
บ้านเฮาก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยย่านโควิด
กับน้ำเหลือง อ้าย
พ่อ แซ่บ กินข้ามปานนี้ก็แล้วแรง แม่งคงเตยว่า
มาอย่างไร
ไปกินเจ้ามันยังมันยากกว่าแรงนะ
<laughs> แต่ไม่ไงกินทอดไข่ก็เดี๋ยวละไม่ไงไม่ยังให้กินเลย <laughs> กินเรา คำมาจังหน่อยก็หนาว
ถ้าไม่เอาผ้าโดนเฮ็ดบ่แล้ว พอดีเอา ยังบ่คิดพ้อเลยว่า ตั้งแต่พูนตั้งแต่ เฮ็ดวัดนำกัน
เพิ่นมาส่งตอนไหนพ่อบ่เห็น
มันซ่อง อยู่หน้าบ้าน ที่สองดวงพ่อลุง เอา คนละดวงเข้ากัน
เพิ่นตีเองบ่
จ้างเขา ตีไปเฮ็ดอำนาจ
อืม
มันคง แล้วกูได้เห็นยังผมยังปืดๆอยู่ มันหัวไปหน้าครับผม
นี่อยู่ดิ
ลงไปหน้าเสียมันหนึ่ง
ลงไปดิพ่อ
น้ำบกน้ำบกหรือเปล่า
บกอยู่แต่ว่ามันก็บ่
มาแห้งสิ
บ่หยัง เอาหลอบใหญ่ไป ซุกไปเห็นด้วยยามบ่มีปลากินได้ไปยกมากิน <laughs> หลอบใหญ่มันเลยส่วนหันเอา เฮายังเดิน
คนอยู่ทาง
ตัวแต่กันเว้ยเฮ้ย
ไปไหม
<laughs>
ไป หันแก้วมีสิให้หลาย รถเหยียบมันจนบ่ตาย
ใจเอาคักเขียวบ่มี <laughs> คำแต่มันขึงแต่หมูยิ้มออกมามีอยู่สองเหลี่ยม <laughs> ปานก็สิย้านไม่เขียวบ่มี ยิงเขียวซะยังครับ จะกินได้โจนสั่นเนาะแล่นไปหน้าน้ำขาหอยต้องเล็กต้องเล็ก
เศร้าก็เป็นเนาะ
เศร้าดามเสือดามเอง มาบิก แล่นขามขาหอยตกเล็กตกเล็กไป น้ำพวกธรรมชาติของมันอยู่แล้วซุ่มมันรักษาของมันได้เด้สมานเองเนี่ย
ปากเบี้ยวแง่ง
อีดำบ่เห็นมือแรงผุนเด้สิมา
อืม
ในหนูอยู่น้ำตรง
มาหาหรอก ไปคนเดียวมันบอกมากันสอง
ผู้เดียวพอ
อืม
ผู้เดียวบ่ถือกันเด้ครับ
ว่า
บ่ถือกันเด้มันกัดกันเด้ รุ่นเดียวกันมันกัดเบิดเด้ทีนี้ <laughs> มันไปของมันคนเดียวเลย บ่มีญาติ จักสิไปใส่เตรียมท่าอย่างเดียว บี ประเภทกอดแอวอุตสาไว้ครับ
หนัง
พาไป พาไปเลย พาไปไปแบบที่นี่
มันไม่อยากเข้าขาย ทั้งกินอะไรก็อิ่มละ นะครับ
แบบที่นี่สิแจกจักหน่อยกินอิ่มก่อนคนกินสิแจก อาหารแบบที่นี่ <laughs> ข้าไปแหนใหม่ก่อนแหนท่า <laughs> เอ้ยแบบนี้ รู้จักภาษา
อืมไม่เป็นยังไงมึงสั่ง เนี่ยมันแล้วแต่ละอยู่
ถ้ากินข้าว เดี๋ยวว่าซื้อติ้มข้าวมาแล้ว
อยู่เนี่ย
เห็นบ่
อยู่หน่อยเอ้ย
พออิ่มแล้วพอ กินติ๊บข้าวได้บ่
อืม
กินนี่มื้อเช้าหลายกลางเว้นกินบ่ค่อยได้หลายหรอก ไอติมนี่ขายทุกยามเนาะหนาวร้อนขายตลอด
ขายตลอดอีนี้ขายตลอด
เป็นมากคู่มือนะ เอาสัมปทานแล้วเสร็จนี่
มันว่า มันแต่กี้ในแล่นเขาอันไหนมันว่าขายบ่เบิด มันไปตู้เลยเสียบ ไฟไปก็ได้เห็นว่า ถามมันอยู่ ขายละ20 บาทในมื้อหนึ่ง25 บาทเพิ่น ขายบ่เบิดก็บ่ยากพอมันมา
แช่แข็งเด้
ตู้ตัวมันใส่มานั่นเสียบไฟก็ได้ แบบนี้ฮอด มันก็เย็น
เย็นๆอยู่หั่นมาไม่มาขาย บ่ละลายดอกไอติมมีคันตู้มันดี
ยามมื้อแลงก็เสียบไฟไว้ให้มันเป็นคือมันเป็นตู้เย็นนะ
หาแล้วก่อนล่ะหาแล้วก่อน
นั่งลงนั่งลง
เดี๋ยวจะกินจะกิน
นั่งลงได้กินเตี้ย
อิ่มแล้วเดี๋ยว นั่งลง นั่งไหม
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
<laughs> เอา เป๊ก
เตี้ยเตี้ย นั่งลงเลยเว้ยนั่งลงเลยนั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่งกินนี่
นั่งลงนั่งลง
นั่ง
ว่ะ
ได้นั่งลงเลยเห็นบอกเนี่ยมันนั่งลง
มันบ่อ้ายนอนท่า ถ้าบัดที่นี่สิแจกแล้วเดี๋ยว
นั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่งนั่งนั่งลงนั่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 งลงไปล่างนั่ง
นั่งลงซะก่อนนั่งลงซะก่อน เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
เอาเขาให้ตัวละคำเนี่ย
นั่งมา มาป้อนบาดที่นี่ มา
ตัวมือนี่บ่ล่มกับบ่มานอนอยู่ได้นึง
เออมันหันหนาวจังมา เอาล่ะ กินข้าวนำแม่ล่ะโอ้ยเพิ่นนี่แม่ เขาบ่กินเว้ยเออ <laughs> เขาบ่กินเอาสินี่ นี่กินข้าวนำตัว มันจะกลับจังไดเว้ย
กินกิน
เอา เอาซั่นกินกับกินกับจังเดียวเว้ยโอ้ มึงอ้ายเขากินเนี่ยเขากินข้าวนำ
มันมีคนควร หนาวเลยมาแรงจริง
อ๋อนี่แหละนี่ เอาบิ๊กบิ๊ก เอานี่ เอา เออ ถือขี้ดินก็บ่กินเว้ยโอ้ มึงตีเด้ตีเด้เอาพี่ เอิงเอาพี่ เขาน้ำตีล่ะโอ้ ไว้เลย เขาบ่กินวะนี่ป้า นั่นแหละ เอานี่เขาน้ำเขาน้ำ นี่จะอ้วนขี้โพเด้เขาบ่กิน เอาสิ เอ้ยบ่กินข้าวเว้ย เอ้ยบิ๊กบ่กินข้าว เอา อ้าวจริง เดี๋ยวคนละตอนแล้วเจ้าตอนไหน เอาตอนไหน <laughs> เอาไปสัน เอาทิ้ง เบิดเลยเด้บัดที่นี่ เบิดแล้วเบิดแล้วเอากินเข่ากินเข่า เอา ไม่ไปแหน <laughs> เบิดแล้ว ไม่ไปแหน เขาว่ากิน เอ้ย กับพี่น้องมื้อนี้หากินแบบบ้านๆก็ กินข้าวปิ้งปลานำกันพี่น้องบรรยากาศ ริมทง <laughs> มื้อนี้กิน สองคนกับพ่อคือเก่าครับผม นี่ครับกับนี่ครับสมุนนี่ สมุนนี่ ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับผมจังบ่พลาดคลิปต่อไปสิมีหยังกะถารุ่นถาเบิ้งครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไอ้แม่ โว้ยเขาก็มากินข้าว นั่นแหละเนาะ เก็บได้บัดนี่ เก็บได้ อย่ากัดกันเด้อ